ญาติพี่น้องขอเข้าอยู่อาศัยในที่ดินนานวันไปขอคืนไม่ยอมแถมอ้างแย่งการครอบครองปรปักษ์ ต้องทำยังไงดี ก็ถือเป็นปัญหาโลกแตกนะครับญาติพี่น้องเวลาเรายื่นมือให้ความช่วยเหลือมาขออยู่อาศัยในที่ดินขออยู่อาศัยในบ้านเนี่ยก็มีการใจดีให้อยู่อาศัยในบ้าน นะครับ แต่พออยู่นานวันไปเนี่ยเราขอคืนไม่ยอมครับ แถมพอฟ้องไปอ้างแย่งการครอบครองปรปักษ์ซึ่งเรื่องนี้มีการสอบถามนะครับคอมเมนต์เข้ามาหลายคนเหมือนกันนะครับเป็นญาติพี่น้องกันด้วยเนี่ย มาขออยู่อาศัยสมัยพ่อสมัยแม่นานวันไปบอกไม่ยอมออก ไม่ยอมคืนครับถามแถมจะแย่งการครอบครองปรปักษ์ที่ดินอีก ปัญหาจึงเกิดข้อสงสัยกันเข้ามานะครับว่ากรณีแบบเนี้ยศาลท่านดูยังไงครับว่าเป็นขออยู่อาศัย หรือว่าเป็นการแย่งการครอบครองปรปักษ์ นะครับในกรณีญาติพี่น้อง กันอยู่อาศัยในลักษณะแบบนี้ศาลให้ปรปักษ์ด้วยเหรอ นะครับและมีวิธีไหนบ้างไหมครับที่ต่อไปเกิดพี่น้องมาขออยู่อาศัยแบบนี้เราจะไม่เสียที่ดินโดยแย่งปรปักษ์ไปนะครับ ในเรื่องการที่จะต่อสู้เรื่องการให้อยู่อาศัยหรือแย่งปรปักษ์มันดูเป็น เรื่องยากเหมือนกันนะครับ ถ้าจะมองว่าจุดไหนที่ศาลท่านจะให้ไม่ให้ ซึ่งก็ต้องมาจับกันด้วยประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์ มาตราหนึ่งสามแปดสองก่อนนะครับในเรื่องการที่จะแย่งเนี่ยซึ่งกำหนดว่าผู้ใดครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของ ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์อยู่ครบสิบปี ผู้นั้นได้กรรมสิทธิ์ นั่นก็คือกรณีว่ามีการครอบครองโดยสงบเปิดเผยต้องเจตนายึดเพื่อตนด้วยนะครับ การที่ว่าเป็นญาติพี่น้องมาขออยู่อาศัยแสดงว่าคุณขออยู่คุณไม่ได้ปรปักษ์นะครับ หรือในกรณีว่าเป็นพี่น้องกันอาศัยว่าความเคยชินเข้าไป ถือวิสาสะฉวยโอกาสนะครับวิสาสะภาษากฎหมายคือฉวยโอกาสเข้าไปอยู่ นะครับด้วยความเกรงอกเกรงใจญาติมิตรสนิท มิตรสหายนะครับ ตรงนี้ศาลก็ไม่ให้ศาลก็จะมองว่าคุณไม่ได้ยึดถือเพื่อตน นะครับ ตรงนี้ต้องมาดูกันนะครับว่าศาลแยกออกยังไงบ้างว่าเป็นการอยู่โดยเจตนายึดถือเพื่อตน หรือถือวิสาสะแอบเข้าไปอยู่หรือขออยู่ นะครับ ซึ่งในการที่ศาลท่านจะมองดูว่าเป็นการยึดถือเพื่อตนหรือ เป็นการถือวิสาสะหรืออยู่โดยยอมรับทราบ จะมองในจุดหนึ่งนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นหลักด้วย ว่ากรณีว่าถ้าเกิดว่ามีความสัมพันธ์เป็นญาติพี่น้องเพื่อน นะเพื่อนบ้านหรือเพื่อนรักที่สนิทกันเหล่านี้ศาลจะมองเป็นว่าถือวิสาสะฉวยโอกาสเข้าไปอยู่ นะครับอยู่นานเท่าไหร่ศาลมักที่จะไม่ให้เพราะว่าคุณไม่ได้เจตนาที่จะยึดเพื่อตน แต่ถ้าคุณไม่รู้จักกันเลยเนี่ยอยู่ๆเข้าไปอยู่ปั๊บนะครับประกาศแย่งปรปักษ์ตรงนี้ศาลเชื่อครับเพราะคุณไม่รู้จักกันเลยเนี่ยเขาไม่อารุ่มอร่วยให้คุณอยู่แน่นอน นะตรงนี้ศาลจะมองเรื่องความสัมพันธ์เป็นหลักด้วย อย่างที่สองนะครับศาลจะดูเรื่องหลักฐานในเรื่องการสัญญาเช่าขออยู่อาศัย นะครับหรือมีสัญญาจะซื้อจะขายอะไรเหล่านี้ไหม หรือมีคำมั่นสัญญาอะไรไหมศาลจะดู ถ้ามีหลักฐานมีข้อตกลงมีสัญญาเหล่านี้ครับอยู่นานเท่าไหร่ก็ถือว่ายอมรับสิทธิ์กัน นะครับไม่มีเจตนาที่จะแย่งปรปักษ์ แต่ถ้าไม่มีข้อสัญญาไม่มีข้อตกลงอยู่ๆเนี่ยเข้าไปอยู่เลยเนี่ยนะครับเหล่านี้ศาลก็มักจะมองว่าอาจเกิดการแย่งปรปักษ์ได้เหมือนกันครับ อย่างที่สามนะครับศาลจะมองดูว่าในส่วนของลักษณะการครอบครอง ถ้ากรณีว่าเข้าไปอยู่เฉยๆไม่ได้ลงทุนไม่ได้สร้างบ้านไม่ได้ล้อมรั้วไม่ได้ถือเทคอนกรีตนะครับไม่มีการลงทุนลงแรงอะไรเลย ศาลก็จะมองว่าไม่มีเจตนานะครับที่จะเอาเป็นเจ้าของ แต่ถ้าเข้าไปอยู่แล้วสร้างบ้านหลังใหญ่โตมโหฬารเป็นคฤหาสน์มีโรงรถมีรั้วคอนกรีตนะเทถนนคอนกรีตเข้าไปเหล่านี้ ศาลจะมองมุมลักษณะว่าของการครอบครองมันยึดเพื่อตนและ นะแต่ถ้าเขาไปอยู่ไม่ลงทุนอะไรเลยเนี่ยบ้านก็ไม่มีการซ่อมไม่มีการทาสีไม่มีการมุงกระเบื้องไม่มีการปูพื้นกระเบื้องอะไรเหล่านี้ครับ ศาลจะมองว่าไปอยู่ชั่วคราวฉุกฉวยอยู่ไม่ลงทุนลงแรง ศาลก็มักที่จะไม่ให้เป็นการครอบครองปรปักษ์ นอกจากนี้ระยะเวลานะครับ การครอบครองเพียงครบกำหนดนะครับโดยที่ พอครบปั๊บฟ้องปุ๊บเหล่านี้ศาลจะมองว่าเป็นการฉกฉวยโอกาส นะครับ แต่ถ้าอยู่มา ยี่สิบ สามสิบ ปี สี่สิบ ปีเนี่ยโดยที่ไม่มีการโต้แย้งศาลก็มองว่าเป็นปรปักษ์ได้เหมือนกัน บอกเฮ้ยทำไมไม่มีการทวงคืนทำไมไม่มีการฟ้องร้องทำไมไม่มีการเอาคืน ปล่อยให้เขาอยู่มาได้ยังไงแต่สามสิบ สี่สิบ ปี เหล่านี้ นอกจากนั้นการยอมรับสิทธิ์นะครับ ตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะครับว่าเป็นการยอมรับโดยปริยายหรือโดยชัดแจ้ง อย่างเช่นว่าบอกเอ้ยมีจ่ายค่าเช่าอันเนี้ยชัดแจ้ง เอาของกำนันมาให้ เอาข้าวสารมาแบ่งให้ เอาพืชผักมาแบ่งให้เป็นค่าเช่าที่เหล่านี้ ก็ถือว่าเป็นการยอมรับสิทธิ์ของเจ้าของที่ดินจะไม่เกิดการแย่งนะครับ หรือแม้กระทั่งว่ายอมให้เจ้าของที่ดินเข้ามาปลูกสร้าง เข้ามาทำถนนเข้ามาตรวจสอบที่ดินได้นะครับ อันนี้ก็ยอมรับแล้ว หรือกรณีว่าการจะสร้างบ้านจะสร้างถนนจะทำอะไรไปขออนุญาตเจ้าของที่ดินก่อน เหล่านี้ถือว่าคุณยอมรับโดยปริยายเลยว่าคุณมาขออยู่นะ ไม่มีเจตนาจะปรปักษ์เลย ตรงนี้ศาลมองนะครับ ว่ามีการแบ่งข้าวแบ่งน้ำขออนุญาตกันไหม ถ้ายังมีในจุดนี้อยู่ศาลจะมองว่าไม่เกิดการแย่งปรปักษ์นะครับ ตรงนี้ก็ต้องมองดูจุดของพยานพยานหลักฐานเป็นหลักด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ก็มีฎีกาเหมือนกันนะครับว่า กรณีฎีกาที่ ห้าแปดหกเก้า ทับสองห้าสามแปด นะครับ ผู้ร้องเข้าทำนาในที่ดินของวซึ่งเป็นพี่สาวโดยถือวิสาสะเข้าครอบครองเป็นญาติถือว่าไม่ได้เป็นการครอบครองโดยมีเจตนาเป็นเจ้าของ ต่อมาวจดทะเบียนโอนขายที่ดินพิพาทดังกล่าวให้แก่บซึ่งเป็นหลานผู้ร้อง โดยบได้ปล่อยให้ผู้ร้องครอบครองทำนาต่อมา ก็ถือได้ว่าผู้ร้องครอบครองแทนบโดยมิเจตนาเป็นเจ้าของ แม้ผู้ร้องจะได้ครอบครองที่ดินพิพาทซึ่งเป็นของผู้คัดค้านและอยู่ติดกับที่ดินของบโดยผู้ร้องเข้าใจว่าที่ดินพิพาทเป็นส่วนหนึ่งของที่ดินของบด้วยเช่นนี้ ก็ต้องถือว่าเป็นการครอบครองโดยไม่มีเจตนาเป็นเจ้าของเช่นกัน แม้ผู้ร้องจะครอบครองมานานเกินกว่าสิบปีก็ไม่อาจได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทโดยการครอบครองปรปักษ์ตามมาตราหนึ่งสามแปดสอง นะครับเห็นไหมครับเห็นไหม ถ้ากรณีที่คุณยอมรับสิทธิ์เป็นญาติพี่น้องอาศัยฉกฉวยโอกาสหรือถือวิสาสะเข้าไปทำ ศาลบอกว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่มีเจตนาที่จะยึดถือเพื่อตนนะครับ บรรดาพี่น้องตรงนี้ก็ต้องระวังนะให้ดีนะครับว่าเอออารุ่มอร่วยเจตนาเข้า ก็ต้องให้เขายอมรับสิทธิ์เราด้วยนะครับหรือไม่ก็ทำสัญญาให้มันชัดเจนไปเลยว่าขออยู่อาศัย นะแบ่งที่ดิน ให้แบ่งพืชผักให้เป็นค่าตอบแทนเหล่านี้ เอาให้มันชัดเจนว่ายอมรับสิทธิ์เรา หรือทำเป็นหนังสือสัญญาขออาศัยเลยยิ่งดีครับ ลิ้นไม่มีกระดูกนะครับ อยู่ต่อไป ทรัพย์ซึ่งเป็นที่ดินเนี่ยมันมีราคาต่อไปอาจเกิดกิเลสแย่งชิงเราได้ ดังนั้นจะให้ใครอยู่ในที่ดินทำหลักฐานกันให้ชัดเจนนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมไลค์สาระดี Channel นะครับ หรือว่าสารดีการเกษตรนะครับ หลายคนถามกันเข้ามาเยอะแยะมากมาย อันนี้ผมเอามา อธิบายพอคร่าวๆพอเป็นสังเขปนะครับ เกี่ยวกับการแย่งครอบครองปรปักษ์นะครับผมอ่ะใครอยากรู้อยากจะทราบเรื่องใดบ้างนะฮะเกี่ยวกับทรัพย์มรดกหรือเกี่ยวกับที่ดินนะครับคอมเมนต์มา